คุณผู้ชมค่ะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี้เป็นคืนที่ 2 ของงานสวดพระอภิธรรมศพนักแสดงและผู้กำกับมากฝีมือตั้ว ศรัณยูแล้วนะคะโดยเมื่อวานนี้ค่ะเวลา 18 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิตรพัฒน์ไกรฤกษ์เชิญพวงมาลาหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ไปวางที่หน้าหีบศพนายศรัณยูวงศ์กระจ่างณศาลาเศรษฐีวัดนาคปรกเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครค่ะซึ่งเปิ้ล หัทยาได้ให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตานะคะเปิดเผยความรู้สึกซาบซึ้งใจที่ได้รับพระราชทานเพลิงศพศรัณยูเป็นกรณีพิเศษในวันที่ 18 มิถุนายนนี้เธอได้บอกกับพี่ตั้วด้วยว่าเป็นบุญแค่ไหนแล้วที่ได้รับพวงมาลาหลวงและพวงมาลาจากทุกพระองค์ครอบครัววงกระจ่างรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นบุญของพี่ตั้วค่ะได้บอกพี่ตั้วว่าพี่ตั้วมีบุญมากนะ พี่ตั้วได้พวงมาลา จากทุกพระองค์ ก็ครอบครัวเราซาบซึ้งมากสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้จริงๆแล้วก็เป็นบุญกับครอบครัววงกระจ่างก็บอกพี่ตั้วไปว่าพี่ตั้วหลับให้สบายไม่ต้องห่วงอะไร
ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะมีคนบันเทิงมาร่วมฟังสวดพระอภิธรรมศพเป็นจำนวนมากนะคะรวมไปถึงคุณก๊อฟอนุวัฒน์ค่ะพระเอกละครคนสุดท้ายของตั้ว ศรัณยูก็เดินทางมาร่วมไว้อาลัยทั้งน้ำตาพร้อมเผยด้วยว่ายังไม่อยากเชื่อเลยว่าพี่ตั้วนั้นเสียชีวิตไปแล้วค่ะโดยตลอดระยะเวลา 3 ปีหลังตัวเขาเองมีการคลุกคลีอยู่กับพี่ตั้วตลอดซึ่งพี่ตั้วเองไม่เคยปริปากบอกใครนะคะว่าป่วยแล้วก็ไม่เคยแสดงอาการเจ็บป่วยหรืออ่อนแอใดๆค่ะ
ผมไม่ได้ภูมิใจเลยว่าได้เป็นพระเอกคนสุดท้ายของพี่ตั้วแต่ผมภูมิใจว่า ผมได้ร่วมงานกับพี่ตั้ว ผมไม่อยากเป็นพระเอกคนสุดท้ายของพี่ตั้วถ้าเลือกได้ อย่ามีอันดับเลยพี่ เขาควรจะอยู่ต่อครับ วงการบันเทิงต้องการคนแบบนี้
คุณผู้ชมคะการสูญเสียนักแสดงและผู้กำกับชื่อดังคุณตั้ว ศรัณยูยังความเสียใจแก่คนบันเทิงมากมายค่ะรวมไปถึงพี่บุ๋มปนัดดาที่เผยว่าเคยร่วมงานละครเวทีเทิดพระเกียรติเมื่อ3 ปีก่อนครั้งนั้นพี่ตั้วนอกจากจะเป็นผู้กำกับแล้วก็ยังเป็นพี่ที่คอยสอนเรื่องการแสดงให้อยู่เสมอรวมถึงเป็นนักแสดงที่เข้าถึงบทบาทจนทำให้ทึ่งหลายต่อหลายครั้ง โดยวันที่ทราบข่าวการจากไปของพี่ตั้วคือวันที่ออกรายการแฉแทบไม่อยากจะเชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริงเพราะเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะยังมีการพูดคุยกันอยู่เลยหลังจากนี้ค่ะหากเคลียร์คิวงานได้จะรีบไปร่วมไว้อาลัยแล้วก็ส่งพี่ตั้วสู่สวงสวรรค์ค่ะ
ได้ร่วมงานเป็นละครเวทีการกุศลค่ะซึ่งบุ๋มเรียกพี่ตั้วว่าครูเลยนะครูการแสดงคนหนึ่งของบุ๋มเลยค่ะที่สอนเพราะว่าเขาจะมีพลังในการแสดงที่ยิ่งใหญ่มากอะพออยู่บนเวทีปุ๊บเหมือนองค์ลงเนาะ แล้วเวทีก็กว้างขนาดความยาวสนามหลวง พี่ตั้วเอาอยู่อะเมื่อปลายปีที่แล้วอะยังคุยกับพี่ตั้วเป็นเจอพี่ตั้วแล้วก็จะ พี่ อย่างนี้อย่างนี้นะคือเรื่องการแสดงอะค่ะอย่างนี้พี่ตั้วบอกเอ้ยวันไหนมาทวนได้อย่างนี้อยู่เลยนั่ง
คือเป็นครูคนหนึ่งเลยก็
เป็นครูคนหนึ่งเราสูญเสีย นักแสดงที่มากความสามารถคนหนึ่งในวงการบันเทิง บุ๋มเสียใจตรงนี้จริงๆค่ะนี่ยังเสียใจอยู่เลยว่าตัวเองไม่สามารถจัดคิวไปงานพี่เขาได้เพราะว่า คิวงานมันทุกอย่างมันอย่างที่คุณรู้ว่าบุ๋มต้องเดินทางบุ๋มต้องอะไรแต่ส่งพวงหรีดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
บันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัววงกระจ่างนะคะมาณที่นี้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ